ผมบ้านเกิดอยู่สุโขทัย อำเภอสวรรคโลก ดั้งเดิม แต่ปัจจุบันนี้อยู่สมุทรปราการ ย้ายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ผมไม่เห็นด้วยนะ คนที่เขาเหยียดคนอีสาน คนอีสานเป็นเพื่อนของผมส่วนมากส่วนใหญ่เลย ผมไม่รู้ว่าเขาเอาหัวสมองส่วนไหนคิด พวกที่เหยียด มันเป็นแบบพ่อแม่เขาสอน หรือว่าโรงเรียน หรือว่าความชั่วมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเขา อืม ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ สร้างความแตกแยกได้สารเลวมาก อ้างตัวว่ามีความรู้สูง แต่การกระทำสถุนมากเลย แย่มาก ผมไม่ใช่คนอีสาน แต่ผมมีเพื่อนอีสานเยอะพอสมควร แต่ผมไม่เห็นด้วยนะ ขนาดผมได้ยินผมขึ้นเลยนะเนี่ย มันรู้สึกแย่เลยอ่ะ ไม่ไหว ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคนมีคนที่อ้างตัวเป็นคนชั้นสูง แต่ทำแบบนี้ อืม แล้วเป็นยังไปว่าพ่อแม่ว่าแม่ของคนอื่นเขาด้วย ถึงตระกูลเขาเลย กูอยากให้อลิซ่าพิงฟ้องพวกพวกพวกมึงจริงๆเลย ให้คนอีสานนะฟ้องพวกมึงจริงๆเลย ดูที่ มึงจะได้รู้ไง ว่าชั้นสูงของมึงเนี่ยมัน มันดีหรือเลว